สวัสดีค่ะ วิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยครูออฟนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการค้นหาข้อมูลโดยใช้อินเทอร์เน็ตค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้วันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องโทรศัพท์ของนักเรียนเองนะ ให้นักเรียนทำไปพร้อมกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะค้นหาผ่านแอปพลิเคชัน Chrome นะคะ คลิกที่แอปพลิเคชัน Chrome ได้เลยนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ cursor ของนักเรียนอยู่ข้างบนนะคะ ที่มีตัว G อยู่ข้างหน้านะคะ ในช่องนี้ถ้าในโทรศัพท์โดยปกติ ช่องนี้มันจะเป็นการถ้าเราพิมพ์อะไรลงไปนะ เขาจะค้นหาใน Google ให้อัตโนมัติเลยนะคะ นักเรียนสามารถพิมพ์ลงตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าทีนี้ครูจะสอนวิธีการเข้าผ่านแอปพลิเคชันที่เป็นตัว Search Engine นะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ google.com นะคะ G O O G L E นะคะ google.com ตัวนี้มันจะเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ของ Google นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่เป็น Search Engine หรือที่เขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยในการค้นหานะคะวันนี้สมมุติว่าครูอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับโควิด-19 นะคะ อยากรู้ว่าปัจจุบันนี้โควิด-19 มันมีสายพันธุ์อะไรที่เข้ามาใหม่ไหมนะคะ ครูก็จะ search คำว่าโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่นะคะทีนี้สังเกตดูแถบข้างบนนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดก็คือโชว์ทุกอย่างเลยนะคะ แถบถัดมาเราคลิกคำว่าวิดีโอ เขาก็จะโชว์ผลการค้นหาที่เกี่ยวข้องกับโควิดสายพันธุ์ 19 นะคะ ที่เป็นวิดีโอเป็นคลิปต่างๆนะคะ แถบถัดมาค้นหารูปนะคะ ก็จะขึ้นรูปภาพเกี่ยวกับคำ search ของเราหรือว่า keyword ที่เราคีย์ลงไปนะคะ แถบถัดมาเป็นข่าวสาร ในข่าวสารนะคะที่เราค้นหาโควิด-19 สายพันธุ์ใหม่ ข้างล่างเขาจะบอกเวลาว่าแต่ละข่าวเขาลงไว้เมื่อเวลาเท่าไหร่นะคะ อย่างอันแรกเว็บไซต์สนุกข่าวโควิดสายพันธุ์ 19 สายพันธุ์ใหม่ลงไว้เมื่อ 19 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็จะได้รู้ว่าข่าวไหนเป็นข่าวล่าสุดนะคะอย่างน้อยเราก็รู้ละ1ข่าวนะคะ เดี๋ยวลองเข้ามาดูซิโอมิครอนตัวนี้เป็นชื่อสายพันธุ์ใหม่นะคะ เราก็สามารถอ่านข่าวได้เลยนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปดูนะ หรือนักเรียนต้องการที่จะดูเป็นวิดีโอก็ได้นะคะ ให้มาที่แท็บวิดีโอ แล้วก็กดเข้าไปในหัวข้อที่นักเรียนสนใจนะคะ ทีนี้งานวันนี้นะคะ คุณครูมีโจทย์ให้ ครูอยากทราบว่าวัคซีนที่ช่วยป้องกันโควิด-19 นะคะ ในปัจจุบันมีวัคซีนอะไรบ้าง นักเรียนลองคิดนะคะว่าถ้านักเรียนต้องการจะค้นหาจะใช้ keyword คำว่าอะไรนะคะ งานที่ต้องส่งนะคะ หลังจากที่นักเรียนพิมพ์ keyword ลงในช่องนี้แล้วนะคะ สิ่งที่ต้องส่งคือแคปหน้าจอช่องที่มี keyword นะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ให้นักเรียนเลือกหัวข้อนะคะ อาจจะเป็นจากเว็บไซต์ หรือวิดีโอที่สามารถตอบโจทย์เราได้นะคะ ว่ามีวัคซีนอะไรบ้างที่ช่วยป้องกัน หรือจะเป็นข่าวสารก็ได้ ให้เลือกมาสัก 1 เว็บไซต์นะคะ แล้วก็แคปหน้าจอนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คืองานที่ส่งครูนะ จะมีทั้งหมด 2 รูปภาพนะคะ รูปแรกนะคะ จะเป็นตัวที่มี Search Engine มี keyword ให้เห็น รูปที่ 2 จะเป็นเว็บไซต์ที่นักเรียนเลือกให้ตรงกับโจทย์มากที่สุดนะคะ ให้นักเรียนดูว่าจะเอาอะไร เสร็จแล้วให้พิมพ์ชื่อใส่ลงไปด้วยนะ นะคะ พิมพ์ใส่ทั้ง 2 รูปเลยนะคะ เสร็จแล้วส่งงานไว้ในไลน์อัลบั้มของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ